สรุปการฝึกเป่าโหวด ให้ได้คุณภาพเสียงที่ดี มีวิธีการเป่าอยู่ 4 วิธีคือ 1. การเป่าผ่อนลม โดยค่อยๆเป่าลมออกอย่างสม่ำเสมอไม่ใช้ลมแรงการเป่าแบบนี้เป็นการเป่าเพื่อให้ได้เสียงที่เรียบคงที่เสียงยาวต่อเนื่อง 2. การเป่าตัดลม เป็นการเป่าลมออกมาอย่างแรง แล้วใช้ปลายลิ้นมาอุดที่ริมฝีปาก ทำให้ลมที่เป่าออกหยุดอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เกิดเสียงสั้น และตัดเสียงในบางช่วงของบทเพลง 3. การเป่าสะบัดเสียง เป็นการเป่าลมออกหนึ่งครั้ง ให้ได้เสียงโหวด 2-3 เสียงสลับกัน การเป่าสะบัดเสียง ใช้การเป่าผ่อนลม และตัดลมผสมกัน การเป่าต้องใช้เสียงหนึ่งสะบัดไปยังอีกเสียงหนึ่งอย่างรวดเร็ว ในการเป่าสะบัดเสียง ผู้เป่าจะต้องสะบัดข้อมือ ขณะเป่าสะบัดเสียงอย่างรวดเร็ว จึงจะทำให้การเป่าสะบัดเสียงมีความไพเราะน่าฟัง 4. การเป่าอ้อนเสียง เป็นการเป่าที่ให้เสียงยาวเป็นคลื่น หรือเสียงสั่น การเป่าต้องเป่าอ้อนเสียงให้ยาว และปล่อยลมให้เป็นคลื่นออกมา โดยจะใช้มือที่จับโหวดกระดิกไปมาด้วย การฝึกเป่าโหวด โหวดที่ใช้ในการฝึกในแบบฝึกนี้ใช้โหวดระบบ 5 เสียง ผู้ฝึกเป่าโหวด ควรฝึกตามลำดับดังนี้ 1. การจับโหวดให้ใช้มือข้างที่ถนัดโดยให้ส่วนนิ้วหัวแม่มือ แตะที่ลูกยาวสุดลูกที่ 1 โดยให้นิ้วหัวแม่มือ ชี้ขึ้น ส่วนนิ้วที่เหลือ จับตัวโหวดตามถนัด ให้ส่วนหัวของโหวด อยู่บริเวณร่องคาง ทำมุมประมาณ 45 องศา แล้วลองหมุนลำตัวโหวด ไปทางซ้ายและขวา กลับไปกลับมา หลายๆเที่ยว จนทำได้คล่องแคล่ว โดยโหวด ไม่หลุดจากร่องคาง การหมุนโหวด ให้ใช้ข้อมือในการหมุนเท่านั้น ไม่ควรใช้แขน เพราะจะทำให้ทิศทางลมที่เป่า ไม่มีความสม่ำเสมอ ลักษณะการเป่า คล้ายการเป่าปากขวด 2. เริ่มฝึกเป่าเสียง โดยทำความเข้าใจและปฏิบัติตาม ขั้นตอนต่อไปนี้ จับโหวด วางที่ร่องคางอย่างสบาย โดยให้ตำแหน่งของลูกโหวดเสียงต่ำที่สุดอยู่ตรง ริมฝีปาก สูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อเก็บลมให้ได้มากที่สุด ขณะที่หายใจเข้าท้อง ให้ปากมีลักษณะกลม ควรฝึกเป่าลมออกจากริมฝีปาก โดยใช้ริมฝีปากบังคับปริมาณของลมที่เป่าออก ถ้าเป่าลูกใหญ่ใช้ลมมาก และใช้ริมฝีปากบังคับให้ลมผ่านออกมาเบาๆ โดยริมฝีปาก กว้างเพื่อให้ลมเข้าไปในรูโหวดพอดี ลูกต่อไปจะใช้ลมน้อยตามขนาดของลูกโหวด คือ ยิ่งลูกเล็กลมก็ยิ่งใช้น้อยตามไปด้วย เราจะฝึกเป่า ลูกที่หนึ่งคือ โน้ต เสียงมี โดยค่อยๆเป่าลมออก อย่างสม่ำเสมอให้ได้เสียงที่ชัดเจน ฝึกเป่าเสียงเดียวก่อน โดยพยายามให้เสียงมีความกังวาน โดยมีหลักคือไม่ควรกระแทกเสียงเวลาเป่า พยายามควบคุมลมที่เป่าให้สม่ำเสมอ โดยต้องใช้ลมจากท้องหรือกระบังลมเท่านั้น ฝึกเป่าทีละลูกจนครบทั้ง12ลูก หลังจากที่เป่าทีละ1เสียงได้แล้ว แบบฝึกต่อไป จะเป่าทีละ2เสียง โดยเป่าลมเดียวให้ได้2เสียง เริ่มจากเสียงที่1ถึงลูกที่12ต่อไปเป็นการเป่า1ครั้งให้ได้3เสียงเริ่มต้นจากเสียงมี ลูกที่1ถึงลูกสุดท้าย ต่อไปเป็นการเป่าครั้งละ1เสียงในโน้ต1ห้องให้ได้4เสียงเริ่มต้นจากลูก ที่1ถึงลูกสุดท้าย มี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  มือซ้าย เคาะที่เสียงลา มือขวา ตีทำนอง ดังตัวอย่าง ลักษณะนี้เป็นการตีที่เป็นพื้นฐานของการตีโปงลาง ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของการฝึกโปงลาง ดังนั้น ผู้ที่จะฝึกตีโปงลางจะต้อง ฝึกการตีแบบแยกจังหวะ โดยวิธีการเริ่มต้นคือจับไม้ ลักษณะคือเหมือนการจับ ค้อน แต่ไม่จับให้แน่นนะครับและจะไม่ใช้ ตีทั้งท่อนแขนนะครับ จะตีโดยใช้ข้อมือนะครับ ตีลงไป เบาๆนะครับ ดังตัวอย่าง ลักษณะการตีโปงลางแบบนี้ เป็นการฝึกพื้นฐานที่ผู้ฝึกทุกคนจะต้อง เรียนรู้นะครับ ส่วนการตีลงบนโปงลางนั้น ให้ตี ลงส่วนที่เป็น ศูนย์กลางนะครับคือในส่วนตรงกลางของลูกโปงลาง ดังต่อไปนี้ครับ โปงลางเป็นเครื่องดนตรีที่ จะต้อง ถ้าต้องการให้เสียง ยืดออกไปจะต้องใช้วิธีการตีกรอ การตีกรอก็คือ ตีสลับสองมือ ให้เร็วและให้ยาวดังตัวอย่างดังต่อไปนี้ ตัวอย่างเพลงที่ต้องการใช้วิธีการกรอ ได้แก่ เพลงบายศรี ดังนั้น เนื่องจากข้อจำกัดของโปงลางคือเสียงจะสั้น วิธีการที่ต้องการให้เสียงยืดออกไป ดังนั้นผู้ตีจะต้อง ใช้วิธีการตีกรอ ส่วน เทคนิควิธีการตีแบบที่สอง นอกเหนือจากการตีที่เป็นการตีแบบแยกจังหวะก็คือการตีแบบ สัมผัสหรือสลับซ้ายขวา โดยวิธีการตีแบบสลับซ้ายขวานั้น ให้ยึดโน้ตเพลงพื้นบ้านเป็นหลักคือ ในหนึ่งห้องเพลงจะมีอยู่4ตัวโน้ต คือจังหวะที่1 2 3 4 จังหวะที่1จะตีด้วยมือ ซ้ายจังหวะที่2จะตีด้วยมือขวา กรณีโน้ตในหนึ่งห้องคือ มีมีมี มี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  หมายนะครับกรณีที่ โน้ตในหนึ่งห้องเพลงมีอยู่4ตัวโน้ตคือ มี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 เราก็จะตีด้วยซ้ายขวาซ้ายขวามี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 ดังตัวอย่างครับ กรณีที่โน้ตในห้องนั้น มี2ตัวโน้ตคือ จังหวะที่2กับจังหวะที่4มี มีเราก็จะตีด้วยมือขวาคือ กรณีที่โน้ตในห้องเพลงนั้น มี3ตัวโน้ต คือจังหวะที่ 2 3 4 เราก็จะตีด้วยมือขวา ซ้าย ขวา ถ้ากรณีที่ห้องนั้นมีโน้ตแค่1ตัว คือโน้ตในจังหวะที่ 4 เราก็จะตีด้วยมือขวา การตีตามตัวโน้ต ในหนึ่งห้องเพลง ถ้า จังหวะที่ 4 ตีด้วยมือขวา ถ้าจังหวะที่ 2 4 ก็ตีด้วยมือขวา ถ้าจังหวะที่ 2 3 4 ตีด้วยมือขวาซ้ายขวา ถ้าจังหวะ 1 2 3 4 มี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 เราก็จะตีด้วยซ้ายขวาซ้ายขวา